สวัสดีครับนะครับพบกับรายการหุ้น Inside Talk นะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พิเศษนะเรื่องราวของ Wind Energy เรียกว่าวันนี้ได้รับเกียรติทางด้านของคุณกำธรนะกิติอิสรานนท์ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของ Wind Energy Holding นะเราจะมาพูดคุยกันด้วยว่าเพิ่งรับตำแหน่งมาหมาดๆนะฮะอยากให้ทางคนของคุณกำธรเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับก็ชื่อกำธรกิติอิสรานนท์นะครับตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารครับ
ครับครับผมนะ ทำไมถึงแบบว่าแหมอยู่ดีแบบมากระโดดมาคุมบังเหียนตัวของ Wind Energy เลยฮะตรงจุดนี้ฮะคุณกำธรฮะ
ก็ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ถือหุ้นรายย่อยครับก็คือมีการโหวตเปลี่ยนกรรมการเสร็จแล้วก็ในคณะกรรมการก็มีการแต่งตั้งผมให้ลงไปดำรงตำแหน่งเป็นประธาน ExCom ครับ จริงๆก็คือต้องบอกก่อนว่าผมก็ทำงานกับบริษัทวินมาตั้งแต่ก่อตั้งแต่ปี 2009 เลยตั้งแต่ 2 โครงการแรก
อืมครับผม
2โครงการแรกในประเทศไทยเลยครับก็มีความรู้เรื่องแบบในบริษัทดีอยู่แล้วคุณพ่อก็เลยเสนอให้ ลงไปทำเป็นประธาน ExCom แล้วก็กรรมการท่านอื่นก็เห็นชอบด้วยครับ
เรียกไงว่าเราคลุกคลีกับ Wind Energy ตั้งแต่ เริ่มลงเสาทำพื้นที่ทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับตั้งแต่บริษัทไม่มีอะไรครับไม่มีตังค์ไม่ได้จ่ายเงินเดือนลูกน้อง <laughs> ตั้งแต่นั้นเลยครับ
<laughs> ครับผมเรียกว่านะเรียกว่ามาตั้งแต่จุดกำเนิดของวินจนแบบว่าแหมโปรเจกต์นี่มีความคืบหน้า
ใช่ครับ
นะฮะใช้เวลานานไหมในการตัดสินใจแบบว่าแหมมารับไม้ต่อจาก คนเก่านะฮะตรงจุดนี้ฮะ
จริงๆก็ ไม่นานครับเพราะว่าจริงๆก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริษัทอยู่แล้วแต่คือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการบริหาร แล้วก็มีความรู้เรื่องอย่างที่บอกคือมีความรู้เรื่องในบริษัทดีอยู่แล้วด้วยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับก็พอเขาเสนอให้มาเป็นเงี้ยก็เป็นได้ครับ
ครับผมตัดสินใจนานไหมฮะคุณกำธรฮะในการแบบแหมมา ทำแบบแหมเป็นเบอร์หนึ่งเลยพูดง่ายๆของวินเอเนจีตรงจุดนี้ฮะ
ก็ สักพักหนึ่งครับเหตุผลก็เพราะว่า ก็คิดว่าก็ยังเด็กอยู่ด้วยอะไรพวกเนี้ยครับอายุก็ยังไม่เยอะมากก็ยังอ่อนประสบการณ์บ้างแต่จริงๆก็คือต้องบอกก่อนว่าที่บอร์ดเนี่ยเรามีผู้มีประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับผม
ทั้ง คุณพ่อเอง แล้วก็คุณวิชัยที่เป็นประธานบอร์ดแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทางคุณอานพพล คุณอำนวยชัยที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการไฟฟ้าเรื่องไฟฟ้าเยอะอยู่แล้วได้ทั้งทางคุณ อนิชาที่เป็น CPA ของอเมริกาก็คอยแนะนำเรื่องแบบการเงินครับแล้วก็มีทางคุณสุรงค์ที่มาจากกลางกลุ่มปตทก็มาช่วยดูเรื่องของความโปร่งใสในบริษัท ก็มีหลายท่านที่แบบช่วยเป็น back เราอยู่ข้างหลังก็เลยแบบมีความแบบโอเคครับ
อืมครับผมด้วยความเป็นเด็กเนี่ยเวลาเราไปเจรจาหรือว่าคุยเรื่องของการเงินกับนายแบงก์เองเนี่ย
ครับ
เราไม่จะติดปัญหาไหมเพราะแหมเราอายุยังน้อยอยู่เลยอะแต่ว่า เอ๊ความน่าเชื่อถือตรงจุดนี้เราคิดยังไงฮะตรงจุดนี้ฮะ
ก็ ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่มุมมองของแบงค์ครับแต่จริงๆผมก็มองว่าคือผมก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเนี่ยครับจริงๆตอนนี้ก็รันอยู่อีกบริษัทหนึ่งเป็นรอง MD ด้วยก็คุยกับแบงค์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
ครับผม
ครับ
นะพอเข้ามารับตำแหน่งของวินเนยี่แล้วนะคุณกำธรเองต้องบอกเลยว่ามีนโยบายยังไงบ้างที่แบบว่าจะทำให้ วินเนยี่เนี่ยเติบโตและ ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตฮะ
จริงๆก็คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าโครงการของเราอ่ะได้ COD ไปหมดแล้วก่อสร้างเสร็จหมดแล้วความเสี่ยงตอนนี้น้อยมากๆ
ครับผม
ทั้งหมด8โครงการ
อื
PPA
ม
690 เมกะวัตต์ติดตั้งทั้งหมด717 เมกะวัตต์
ครับผม
รายได้เนี่ยเข้ามาเต็มที่อย่างปี2562เนี่ยเรามีรายได้อยู่ที่ประมาณสัก 12,000 ล้านแล้วก็กำไรประมาณ 5,800 ล้านครับ
อืม
ก็ ตั้งเป้าว่าเรื่อง เมกะวัตต์ติดตั้งอะไรพวกนี้ครับตั้งเป้าว่าภายใน5ปี 3-5 ปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตั้งใจว่าจะทำเพิ่มให้เป็นสัก 1,500 ก็คือเพิ่มอีก 800 เมกะวัตต์
อืมครับผม ครับผม
ส่วนเรื่องการบริหารงานเองเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย บริษัทพลังงานสะอาดนะครับเราไม่สามารถควบคุมเรื่องรายได้ได้มากนักแต่เราจะควบคุมเรื่องรายจ่ายได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิด
อืม
performance ของผู้บริหารเองเนี่ยว่าเราเก่งมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราต้องดูจากการควบคุมรายจ่ายครับ
อ๋อ
ก็เราตั้งแต่คือผมเข้ามาเนี่ยก็มีการตั้งเป้าว่าเราจะลดรายจ่ายลงจากปี62เนี่ยภายในปี64เนี่ยเราจะลดลงให้ได้อย่างน้อย200ล้าน จากปี62นะครับ
อืมจากปี62ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอบอกได้ไหมว่ารายจ่ายเนี่ยในปี62เนี่ยเท่าไหร่ฮะหยุดเนี่ยฮะ
ก็ 600-700 ล้านของบริษัทแม่นะครับ
อืม600-700 ล้าน
ครับ
ปี64นี่จะเหลือเท่าไหร่ฮะ
ผมคิดว่า จะเอาให้อยู่แถวๆประมาณสัก400อย่างเนี้ยครับไม่น่าเกิน
400 ล้านใช่ไหมฮะ อืมเรียกว่าโอ้โหหั่นค่าใช้จ่ายลงเยอะค่อนข้างมาก
ครับ ครับเฉพาะบริษัทแม่นะครับ
เฉพาะบริษัทแม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีการแบบไปลงทุนของบริษัทอื่นด้วยเพราะฉะนั้นรายจ่ายของบริษัทอื่นของบริษัทที่เราจะไปลงทุนเพิ่มเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น ครับ
อืมครับผมที่บอกว่าอีก5ปีเนี่ยเราจะเพิ่มเมกะวัตต์แบบตู้เนี่ยเท่าตัวเลยตั้งจุดเนี้ย
ครับ
เรามี business model ไงเพราะดูแล้วพลังงานทดแทนในประเทศเองเนี่ยดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างแบบว่าคลอดยากเนาะไม่เหมือนกับต่างประเทศ
คือก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแผน PDP ล่าสุดของเราเนี่ย ตอนนี้เราก็ใช้ปี 2018 ใช่ไหมครับจริงๆก็ตอนนี้เรื่องพลังงานลมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความแน่ชัดมากนัก แผน PDP ตอนนี้มันอิงจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่า PDP ทุกอันนะครับมันอิงอยู่กับเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติก็ถ้าเกิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติไปในแนวทางไหนเศรษฐกิจเติบโตดีหรือสนับสนุนอุตสาหกรรมอะไร PDP ก็จะเน้นไปในทางนั้นแต่ตอนนี้
อืม
เรื่อง PPA ในประเทศไทยเนี่ยโอกาสค่อนข้างน้อยด้วยเหตุผลเพราะว่า เรามีพลังงานสำรองในประเทศเกินอยู่ประมาณสัก 30-40% คือมันเกินอยู่
อืม ครับผม
มันยังมีรูไม่ใช้โดยปกติเนี่ยมันจะควรอยู่ที่ประมาณนัก 15-20%ครับ ทีเนี้ยเราก็จริงแต่จริงๆก็คือเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วด้วยว่าที่เราจะไปเติบโตแบบ
ครับผม
global ตอนนี้เราก็มีเข้าไปดูที่แถวประเทศเวียดนามอยู่ครับ
อืม
แต่จริงๆก็คือไม่ใช่แค่เวียดนามนะครับ
อ๋อ
เราดูไปทั่วโลกทั้งยุโรปอเมริกาแอฟริกาอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับผม
แต่ว่าที่ตอนนี้เรามองว่าที่เวียดนามเนี่ยมีโอกาสสูงสุด เราก็มีการเข้าไปศึกษาเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมเรียกว่า business model ของ Wind Energy เองนี่คือ5ปีเราจะลุกหากินในต่างประเทศหรือในต่างแดนนะพูดง่ายๆหนึ่งนั้นก็คือเวียดนาม
ใช่ครับ
นะเวียดนามนี่เราเล็งไว้ประมาณสักกี่เมกะวัตต์ฮะตรงนี้เนี่ย
ก็เฟสแรกก็ประมาณสัก600-800 เมกะวัตต์ครับ
โอ้โห600-700เมกะวัตต์แปลว่าต้องใช้เงินแบบ มหาศาลตรงนี้เรามีแผนแบบว่าไฟแนนซ์ยังไงฮะตรงนี้ฮะแผนการเงิน
ก็ตอนนี้เรามีการทำเรื่องหุ้นกู้ครับ เพื่อเอามาสนับสนุนช่วงพัฒนาในช่วงแรก แต่จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยสถานะการเงินของเราจริงๆต้องบอกก่อนเรามีกำไรประมาณสักปีหนึ่งเนี่ย 5-6 พันล้าน เพราะฉะนั้นสถานะการเงินเราเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ว่าที่เราออกหุ้นกู้เนี่ยเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เราเพิ่งใช้หนี้ของบริษัทแม่หมดไป เมื่อประมาณเดือน 7
อ๋อ อ๋อครับผม
ใช้เวลาประมาณสัก2ปีใช้หนี้ 8,000 ล้านหมด เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะสงสัยว่าสถานะการเงินแข็งแกร่งทำไมเราถึงมากู้
อืม
ก็ต้องบอกก่อนว่าโอกาสที่เวียดนามเนี่ยของเราเนี่ยเข้ามาเร็วกว่าเงิน
อื
เราก็เลยต้องการออกหุ้นกู้เพื่อมาลงทุนในโปรเจกต์นี้
ม ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเอาเงินของในอนาคตเนี่ยมาใช้หนี้ให้ครับ
อืม
เพราะไม่งั้นเราก็ต้องรอเงินก่อน
ครับผม
ครับ
ตัวหุ้นกู้เองเนี่ยเราคิดว่าจะออกวงเงินประมาณสักเท่าไหร่ครับยังจะพอกับโปรเจกต์ที่เวียดนามอยู่เนี่ยฮะ
ก็จริงๆโปรเจกต์ที่เวียดนามใช้เงินลงทุนประมาณสัก 2-3 พันล้านครับ เราก็จะออกประมาณนี้ครับ
ครับผม
2-3 พันล้าน
โอ้โหน้อยมากเลยนะ เราไม่สามารถเอาแบบกระแสเงินสดเราแบบว่าแหมสะสมมาหลายๆปีเนี่ย มาลงทุนได้เหรอฮะตรงจุดนี้ฮะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่ากระแสเงินสดในบริษัทวินตอนนี้บริษัทแม่ครับ เราไม่ได้มีกระแสเงินสดเยอะขนาดนั้นครับ อย่างที่บอกคือเราใช้หนี้ไปเพิ่งใช้หนี้ครบครับ
ครับผม อ๋อเคลียร์หนี้ไปหมดเลย8,000 ล้านนี่คือแบบตอนนี้เราเบาหวิวแล้วพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่ครับตอนนี้คือที่บริษัทแม่เนี่ยเราไม่มีหนี้ธนาคารอยู่เลยครับ
นะแต่ว่า
เหลือแต่ที่บริษัทลูกที่เป็น project finance
ครับผม
ครับ
นะในส่วนของ5ปีเองนะเรียกว่าวงเงินของการออกหุ้นกู้นี่เราจะขอแบบว่าขอเผื่อไว้หรือว่าจะขอแบบตาม ความจำเป็นที่ต้องใช้เงินทุนจริงๆเนี่ยฮะ
จริงๆเรามีการขอผู้ถือหุ้นกับขอบอร์ดไว้ประมาณนัก10,000 ล้านครับ
อ๋อขอหมื่นล้านแล้ว
ครับแต่ล็อตที่เรากำลังจะออกเนี่ยเราออกมาประมาณนัก 2-3 พันล้านครับ
อ๋อคือล็อตแรกก่อน
ใช่ครับ
นะเอ๊ะที่ผ่านมาวินเนี่ยเคยแบบว่าเคย raise fund ในการออกหุ้นกู้มาก่อนไหมฮะตรงนี้ฮะ
ไม่เคยเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
อ๋อเป็นครั้งแรกที่จะออกหุ้นกู้2-3 พันล้านบาท
ใช่ครับ
อืมเราให้ทางด้านของสถาบันการจัดอันดับเครดิตอย่างทิสเรตติ้งเนี่ยเขามีแบบว่า มาประเมินหรือยังฮะตรงจุดนี้ฮะเครดิต
อันนี้เป็นเป้าหมายของปีหน้าครับว่าเราจะทำเรื่อง credit rating ฉะนั้นหุ้นกู้รอบนี้จะไม่มี credit rating ครับ
โอ้โหแล้วใครจะกล้าเข้า
เพราะต้อง
มาซื้อหุ้นกู้วินล่ะฮะ
ส่วนหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าปีนี้มันติดปัญหาเรื่องโควิดตัวทางบริษัทเรตติ้งเองเขาก็จะมีความยุ่งยากอยู่ในเรื่องของการ re-rating ของบริษัทที่เขาออกไปแล้ว
ครับผม
ครับแล้วทางเราก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้สะดวกมากที่จะให้เขาเข้ามาเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็ต้องแบบ ป้องกันโรคอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อืมครับผม2 หรือ 3 พันล้านเนี่ยคือไม่มีเรตติ้งตรงจุดนี้เองนะฮะเรียกว่าตรงเงินเนี่ยเราจะไปใช้จ่ายในการที่แบบว่าไปลงทุนพลังงานทดแทนที่เวียดนาม
ครับ ใช่ครับ
คิดว่ากระแสการตอบรับจากพูดง่ายว่าจากคนมีเงินออมจากผู้นี้เขาจะกล้าแบบเข้ามาแบบเฮ้ยเข้ามาซื้อหุ้นกู้วินเอเนอร์ยี่ละฮะตรงจุดนี้ฮะ
ผมบอกงี้ครับคือบริษัทวินเนี่ยเรามีลูกค้ารายเดียวก็คือทาง EGAT ใช่ไหมครับซึ่ง
ครับผม
EGAT ทุกคนก็รู้ว่า Credit Rating เนี่ยดีมากๆดีพอกับรัฐบาล Credit Rating ของรัฐบาลเลย
ครับผม
และผมเป็นลูกค้าเขา ผมมีลูกค้าแค่รายเดียวคือเขา
อืมครับผม
เพราะนั้นโอกาสที่เขาจะเบี้ยวหนี้ผมเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้
เป็นไป ไม่ได้นะพูดง่ายๆครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เรามีสัญญากับทางภาครัฐเนี่ยเป็นสัญญาประเภท rollover 5 ปีต่อ 5 ปีแล้วเราได้ adder 10 ปี
อืม
adder เนี่ยเฉลี่ยแล้วผมเหลืออยู่อีกประมาณ8ปีพูดง่ายคือผมจะมีรายได้กำไรเนี่ยอีกประมาณสัก 5-6 พันล้านไปอีกอย่างน้อย8ปี
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความมั่นใจ
ม
100% เลยครับว่า เราคืนหุ้นกู้ได้แน่นอน
ครับผม
แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีการให้เรื่องของ escrow ก็คือว่าทุกๆ7เดือนเนี่ยเราออกประมาณ1ปี9เดือนทั้งหมด21เดือน ทุก7 เดือนเนี่ยเราจะเอาเงินเข้าไปฝากเพื่อเป็นหลักประกันคืนเงิน
ครับผม
ของผู้ถือหุ้นกู้ ประมาณ1ใน3
อืมครับผม
เพ ราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้บริษัทมันเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราก็จะมีตัวนี้เพื่อคืนเงินผู้ถือหุ้นกู้ครับ
อืมเรียกได้ว่าไม่แบบว่าไม่ใช่ศูนย์นะพูดยังไงยังมีเงินแบบสำรองไว้เฮ้ยมีเงินจ่ายมีเงินเคลียร์แน่นอนถ้าเกิดมีปัญหาคือหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาในจุดนี้
ใช่ครับ ใช่แต่จริงๆคือต้องบอกก่อนว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เนี่ยผมว่าแบบ น้อยมากๆอ่ะเหตุผลก็คือว่าเรามีสัญญากับทาง EGAT ถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ค่าลมที่เราวัดมาเนี่ยเราวัดค่าเฉลี่ยมา30ปีเราใช้ค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างปีนี้เองเนี่ยเป็นปีที่มีลมน้อยที่สุดตั้งแต่เราวัดลมมาเราวัดมาประมาณสัก10กว่าปีแล้วCEO ผมใช้คำว่าปีนี้ลมเบาที่สุดในรอบ20ปี
อืม
ลมเบาที่สุดในรอบ20ปีเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะมีกำไรอยู่ประมาณน้อยที่สุดคือ 4,000 ล้าน
ครับผม
ครับคือ
น้อยสุดใช่ไหม
นี่คือน้อยที่สุดในรอบ20ปีผมยังมีกำไร 4,000 ล้านก็ยังจ่ายหุ้นกู้ได้
<laughs>
แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเรื่องลมเนี่ยมันจะไม่แย่2 ปีติด ส่วนใหญ่ว่าปีนี้ปีที่แล้วต้องบอกก่อนว่าปี 62 เนี่ยเป็นปีที่ลมดีมากๆ
ครับผม
ลมดีถึงขนาดที่ว่า ติด top 10 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับหนึ่งในเป็นอันดับ top ในรอบ
อื ม
10 ปี
ครับผม
แต่ปีเนี้ยแย่สุดในรอบ
แย่สุด
20 ปีใช่
20 ปี ครับผม
ฮะ
นะตรงจุดนี้เองในแง่ของเราต้องบอกเลยว่าหุ้นกู้นะเราขอไว้10,000 ล้านนะออกล็อตแรกก่อน2-3 พันล้าน แล้วจะมีล็อต2ล็อต3ตามมาอีกไหมฮะในระยะเวลาแบบว่า
อืม
ภายในปี64หรือปีหน้านี้ตรงจุดนี้ฮะ
เราก็กำลังดูอยู่ครับ ศึกษาก่อนว่าถ้าแต่จริงๆก็คือต้องบอกก่อนว่าเราหุ้นกู้ที่เราออกมาเนี่ยเราไม่ได้ roll over นะครับ ก็คือที่บอกว่าเรามี escrow
ครับผม
ก็คือเมื่อครบสัญญาเราก็คืนเงินเลย
อื
ส่วนปี 64 เนี่ยเราก็ดูอยู่ว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินหรือเปล่า
ม
ถ้าเกิดว่าโครงการเราไม่มีโครงการใหม่ๆมา ก็คาดว่าอาจจะยังไม่ออก
อ๋อครับผม
ต้อง ขึ้นอยู่กับการใช้เงินด้วยครับ
อืมเอ๊ะอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยประมาณสักเรทสักเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณที่เรากำหนดไว้เนี่ยประมาณสัก6ถึง6.5 ครับ
อืม ถือว่าเป็นยังไงฮะเทียบกับ ธุรกิจพวกพลังงานทดแทนที่เขาแบบว่าออก หุ้นกู้กันอะไรกันมาเนี่ย
ถ้าเทียบกับในธุรกิจเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าเราให้เรทค่อนข้างสูง
ครับผม
แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราออกหลอกแบบ ยังไม่มีเรตติ้งด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็เราต้องการคือ โปรโมทบริษัท
ครับผม
ด้วย ว่าเราเพิ่งเข้ามาในตลาดนี้ครับ
อืมครับผมจะจัดสรรยังไงฮะตัวหุ้นกู้2-3 พันล้านบาทตรงจุดนี้ฮะ
ตอนนี้ก็คือจริงๆเรามี ตัวบลที่เข้ามาช่วยเราขายเนี่ยประมาณสัก5บลแล้ว แล้วก็กำลังเจรจาอีก2บลอยู่ครับคาดว่าจะมีประมาณ7บลโดยที่มีทางFA
อืม ครับผม
ก็คือ UOB ครับ UOB Kay Hian ครับ
อืมครับผมคิดว่าจะมีแบบกินชูไหมเห็นหลายๆบริษัทเองต้องบอกเลยว่านะมีการออกหุ้นกู้นะบอกว่า demand ล้นมาก
ครับ
ก็มีแบบว่าเอากินชูหุ้นกู้เนี่ย มาบวกเพิ่มด้วย
เรามีกินชูพันล้านครับ คือเราออก 2,000 ล้านแล้วมีกินชูพันล้านทั้งหมด ผมถึงบอก 2-3 พันล้านครับ
อ๋อ ครับผมเรียกว่าสามารถตอบ นะรองรับ demand ได้เป็นอย่างดีตรงจุดนี้นะซึ่งตัวของหุ้นกู้ก็จะไปลงทุนที่เวียดนามแหละพูดง่ายๆนะฮะถ้าพูดถึงที่เวียดนามต้องบอกเลยว่ามีบริษัทบ้านเราต้องบอกว่าไปลงทุนที่เวียดนามเนี่ยเยอะแยะมากมายนะโอกาสที่เราจะได้โปรเจกต์ได้อะไรเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำให้การแข่งขันหรือว่าราคาเนี่ยมันแพงเกินไปไหมฮะคุณกำธรฮะ
ต้องบอกก่อนว่าคือเราเก่งในเรื่องของการ develop โครงการตั้งแต่ต้น
ครับผม
โปรเจกต์ที่เวียดนามเนี่ยเราเข้าไปตั้งแต่ Greenfield เลย คือ ถ้าพูดง่ายๆถ้าก่อสร้างคือตั้งแต่ลงเสาเข็มเลยครับ
อืมครับผม
หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าไปในช่วง PPA ก็คือเข้าไปซื้อ PPA แล้วก็ก่อสร้างเลย แต่ของผมเนี่ยเข้าไปตั้งแต่เรายังไม่มีอะไรเลย เข้าไปศึกษาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย IRR ที่เราคาดหวังไว้เนี่ยจะมากกว่าคนอื่นครับ แต่ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า
อืม พูดง่ายแบบว่า high risk high return นะเนาะพูดง่ายๆตรงจุดนี้
ใช่แต่เราก็มองว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เราสามารถลดความเสี่ยงเรื่องพวกนี้ได้ครับ
ครับผมนะแม่พูดถึงเรื่องของหุ้นกู้อะไรเนี่ยอยากให้ทางคุณกำลังช่วยสรุปหน่อยนะว่าจุดเด่นของหุ้นกู้วินที่จะออกในปี 64 มาเนี่ยเรามีจุดเด่นจุดแข็งยังไงตรงจุดนี้ฮะ
หุ้นกู้เนี่ยที่เราจะออกเนี่ยเราคาดว่าเราจะขายช่วงไม่ได้ไม่มันยังไม่ข้ามไป64นะครับ เราคาดว่าเราขายประมาณเดือนธันวาปีนี้
โอ้เดือนหน้านี่เองพูดง่ายๆครับผม
ครับ ใช่ประมาณกลางเดือนครับ แล้วก็ ออกมาทั้งหมด 2,000 ล้าน มี green shoe 1,000 ล้าน ก็คือ 2-3,000 ล้าน
ครับผม
มีดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณสัก6ถึง6.5 แล้วก็
อืม
มี escrow ก็คือเงินที่จะเอาไปเป็นหลักประกัน
ครับผม
จะฝากเข้าไปทุกๆ 7 เดือน 1 ใน 3 ของ จำนวนที่ได้ ถ้าเราได้ทั้งหมด 3,000 ล้าน เราก็จะฝากเข้าไปประมาณ 1,000 ล้านทุก 7 เดือน
ครับผม
ตัวเนี้ย ตาม mechanic แล้วเนี่ยเราเขียนไว้ว่าเงินตัวนี้จะถูกปล่อยคืนเมื่อครบกำหนด แล้วก็คือไม่มีสิทธิ์คืนกลับมาบริษัท คืนไปให้ผู้ถือหุ้นกู้เลย ก็จะเป็นหลักประกันได้ว่า ทุกๆ 7 เดือนเนี่ยผู้ถือหุ้นกู้ก็จะลดความเสี่ยงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มีการจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนครับ
อืมครับผมตรงจุดนี้เองต้องบอกว่าต้องติดตามนะสำหรับหุ้นกู้ของวินยี่ถือว่าทั้งดอกเบี้ยเองเรียกได้ว่าความเสี่ยงก็พยายามปิดความเสี่ยงแบบว่าคนซื้อหุ้นกู้เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของการ default ใดอย่างใดตรงจุดนี้
ใช่ครับ
นะฮะตรงจุดนี้ในเรื่องพูดถึงฐานะทางการเงินอีกทีหนึ่งว่า อีกสัก8ปีนะที่เฉลี่ยเราจะมีกำไรปีหนึ่งก็ประมาณ 3,000 ล้าน
ห้า 5 ถึง 6,000 ล้าน
5,000-6,000 ล้านทุกๆปีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้แบบมันต้องมีแบบมี maintenance ไหม
มีครับรวมไปหมดแล้วครับ
ตัว เอารวมหมดแล้วคือหักแล้ว
เรา ใช่ครับ คือเราลดความเสี่ยงโดยการที่เราจ้างบริษัทซัพพลายเออร์ในการทำ maintenance เพราะว่าฉะนั้นว่าต่อให้แบบ กังหันเราจะพังหรือ blade จะหักอะไรพวกเนี้ยครับ เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม เขาก็จะ
อืม
maintenance ให้เราทั้งหมดครับ
ครับผมเรียกว่าโอ้โหเราจะเห็นว่ากำไรของวินิยี่ต้องบอกเลยว่าแหม5,000 ล้านนะเอา4,000 5,000 6,000 ล้านแล้วกันต่อปีตรงจุดนี้
ครับ
พูดถึงจุดนี้แล้วพูดถึงหุ้นวินิยี่เองเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยกอดหุ้นตึ๊บเลยนะเรียกว่าเรื่องของการปันผลเป็นยังไงฮะนโยบายของวินิยี่เอง
ก็เราเพิ่งปันผลครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเมื่อประมาณเดือนตุลาปันผลไปทั้งหมด 150 ล้านบาท ได้ไปคนละประมาณบาท 40 ต่อหุ้น
อืมครับผม
แต่เราคาดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะปันผลประมาณ 15 บาท
อ
ครับ
ืม
อย่างที่บอกคือเราจะกำไรประมาณนัก 5-6 พันล้าน
ครับผม
เราเก็บเงินไว้เพื่อคืนหนี้ผู้ถือหุ้นกู้เนี่ย เราใช้ มัน1ปี9เดือนก็ตีสัก2ปีถูกไหมครับ
ครับผม
เราก็เก็บเงินปีละประมาณ 1,500 ล้านเอง ผมกำไรปี 5,000 ปีละ 5,000 เก็บไป 1,500 ก็เหลือ 3,500
ครับผม
ปันผลไป 15 บาทต่อหุ้นเนี่ยใช้เงินประมาณนัก 1,700
อืม
โอ้เหลือเงินอีกเยอะเลยครับ
ครับผม
แต่ผมคิดว่าน่าจะปันผลได้มากกว่านี้ครับ
<laughs> ผมเชื่อว่าเครื่องทางด้านของผู้ถือหุ้นวินเอเนจีเองผมว่าคงแบบว่ารอปันผลนะพูดง่าย
ใช่ก็เพราะว่าทุกคนก็ถือหุ้นกันมานานด้วยครับ
ๆครับผม
ครับ
แหมพูดถึงเรื่องของฐานะทางการเงินก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งมีความ strong ต้องบอกเลยว่าโอ้โหปี 64 เองเนี่ยตั้งแต่15 บาท ขั้นต่ำนะ 15 บาทต่อหุ้นนะฮะอาจจะมีเอ็กซ์ตร้าพิเศษก็ต้องมานั่งติดตามกันนะพูดถึงปันผลดีๆแบบนี้ ผมเชื่อว่านักลงทุนในตลาดหุ้นเองก็ เฝ้ารอคอยอ่ะพูดง่ายอ่ะอัปเดตสักนิดนึงมันมีเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของความคืบหน้าในการเข้า ตลาดหุ้นไทยตรงจุดนี้ฮะ
ก็ตอนนี้เราจะตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็มองว่าเราจะเตรียมความพร้อมเรื่องการเข้าตลาดให้มากที่สุดแต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบคือมันมีข่าวก่อนหน้านี้ข่าวเรื่องการทะเลาะกันของผู้ถือหุ้นก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะเข้า
ครับผม ครับผม
IPO ได้เนี่ยมันต้องได้รับ ความเห็นชอบของผู้ถือหุ้นทุกฝ่าย
ครับผม
แต่ในฐานะที่เป็นผู้บริหาร ด้วยอำนาจของผมเนี่ยผมทำได้แค่เตรียมความพร้อมของบริษัท
ครับผม
เราจะเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดถ้าเกิดผู้ถือหุ้นทุกคนคุยกันแล้วพร้อมแล้ว
อืม
เราก็จะทำเอาเข้าตลาดหุ้นครับ
นั่นนะฮะเรียกว่าผมเชื่อว่านักทุนนะเรียกว่าอดใจรอถ้าเกิดผู้ถือหุ้นใหญ่เองหรือว่าทุกคนเองเขาเคลียร์กันได้ลงตัวนะผมเราจะเห็นเรื่องของก้าวแรกของการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยผมว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามและน่าลุ้นนะพูดง่ายๆเพราะว่ากำไรต้องบอกเลยว่าโอ้โหมหาศาลมากๆนะครับอยากด้านของคุณกำธรนะฮะเรียกว่ามีอะไรฝากไปถึงผู้ถือหุ้นของวินเอเนยีเองแล้วก็นักลงทุนที่แบบว่าเฝ้ารอคอยการเข้าตลาดหุ้นของวินเอเนยีครับผม
ก็อยากจะให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยอดใจรออีกหน่อยก็คือหลังจากนี้เราก็จะเริ่มปันผลได้เรื่อยๆก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือว่าเราจะได้ ปันผลไปแล้วคนละบาท40แต่ปีหน้าเนี่ยก็คือคงจะเยอะขึ้นเรื่อยๆประมาณนักอย่างที่ผมบอกก็คือประมาณนัก15 ถึง 20 บาทต่อปีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองหรือเรียกว่าวิสัยทัศน์ของคุณกำธรกิตติอิสรานนท์เรียกว่าเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทวินเนยี่โฮลดิ้งเดี๋ยวผมเชื่อว่านักลงทุนเองนะหรือว่าผู้ถือหุ้นเองนะเรียกว่าได้ฟังการอัปเดตข้อมูลเรื่องราวเรียกว่าเรื่องของการ raise fund ที่จะออกหุ้นกู้เองแล้วก็จะไป ตะลุยโปรเจกต์ที่เวียดนามเองผมว่าคงได้รับข้อมูลข่าวสารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรายการ HOONINSIDE ทอล์ควันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ